สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนัง horror สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า The Bell Keeper เรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเปิดฉากมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่า ชายคนหนึ่งที่ชื่อแกรี่ เปิดประตูออกมาด้วยท่าทางที่หวาดกลัว ในบ้านยังมีหญิงสาวที่ชื่อนาดีโดนจับมัดอยู่กับเก้าอี้ หูของเขาเกิดมีเลือดไหลออกมาอย่างเป็นปริศนา ชายร่างใหญ่อีกคนถือขวานเดินตามออกมา เธอตะโกนบอกให้เขาวิ่งหนีไป แกรี่วิ่งหนีออกมาหลบอยู่หลังต้นไม้ เขาค่อยๆแอบดูก็ไม่พบชายคนนั้นแล้ว แต่จู่ๆเขาก็ปรากฏตัวขึ้น ยกแกรี่จนลอย และโยนเขาลงมาที่พื้น นาดีนพยายามดิ้นแต่ก็ยังไม่หลุด เธอมองไปรอบๆ ก็เห็น ไอ ดี การ์ดของเหยื่อมากมายถูกแปะไว้ที่กำแพง พร้อมกับขวดภาชนะแปลกๆหลายอย่าง พอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกสิ้นหวังมาก ชายคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาและบอกว่าแกไม่ควรสั่นระฆังนั่นเลย แล้วเขาก็นำขวานสับลงไป จนทำให้แกรี่หมดลมหายใจไปทันที หยิบ ไอ ดี การ์ดจากกระเป๋าสตางค์ของเขา และเดินกลับมาหาเธอ นาดีนพูดขอร้องให้เขาไว้ชีวิต เขาบอกแค่ว่าเธอลั่นระฆังนั้นไปแล้ว แล้วก็ใช้ขวานจัดการเธอไปอีกคน สลับมาที่รถ อาร์ วี คันหนึ่ง มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เด็กหนุ่มคนนี้ชื่อเลียม เขาเปิดประตูออกมา ก็พบกับแมทธิว พี่ชายของเขา แต่ทุกคนจะเรียกเขาว่าแมท และแฟนสาวของเขาที่ชื่อฮอลลี่ ทั้งสองคนรบกวนเลียม เพราะต้องการใช้รถคันนี้ ชายอีกคนที่ชื่อเกเบรียลหรือเกฟมาถึง ทุกคนดูโอเคกับรถ อาร์ วี ยกเว้นแฟนสาวของเกฟที่ชื่อเมแกน ดูเธอจะไม่โอเคสักเท่าไหร่ แมทบอกว่าถึงจะรกไปหน่อย แต่รถคันนี้ก็มีพร้อมทุกอย่าง เลียมได้ยินว่าทุกคนจะไปถ่ายทำภาพยนตร์ ฮอลลี่บอกว่ามันเป็นสารคดี เขาก็ถามว่ามันเกี่ยวกับอะไร เธอบอกว่าเป็นตำนานเรื่องหลอนที่โด่งดังไปทั่วอเมริกา เลียมก็ไม่ค่อยโอเคขึ้นมา เพราะตอนแรกแมทบอกกับเขาว่าแค่ไปเที่ยวทริปสนุกๆเท่านั้น ไม่คิดว่าจะไปล่าท้าผีอะไรแบบนี้ แมทขอกุญแจรถ แต่เลียมบอกว่าเขาจะเป็นคนขับเองเท่านั้น เกฟไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่เลียมจะไปด้วย แต่แมทก็บอกว่าน้องชายของเขาเป็นคนชิวๆไม่ต้องห่วง เมแกนได้กลิ่นบางอย่างในรถ พอเปิดดูก็พบว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เลียมนั้นปลูกเอง เธอเลยบอกว่าพาน้องชายนายไปด้วยก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ แล้วทุกคนก็เริ่มออกเดินทาง สลับมาที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ริมถนน เธอมีชื่อว่าบริทานี เธอฝากข้อความเสียงถึงแม่ เรื่องที่ตามหาน้องชายที่ชื่อแกรี่ ซึ่งเป็นชายในตอนต้นเรื่องนั่นเอง เธอ track ข้อมูลจากประวัติการใช้คอมพิวเตอร์ของเขา ก็พบว่าเขาได้เดินทางมาที่เบลเลก เธอเลยจะเดินทางไปที่นั่น เธอกดวางสาย แล้วก็แปะประกาศคนหายไว้ตามเส้นทางที่เดินผ่านอีกด้วย กลุ่มของเลียมขับรถมาตามเส้นทาง ฮอลลี่บอกว่าเรากำลังจะถึงจุดแรกแล้วที่เบลเลก เรื่องเล่าคือในศตวรรษที่ สิบ แปด มีเด็กสาวบริสุทธิ์สามคนถูกสังเวยโดยลัทธิบูชาปีศาจในคืนพระจันทร์เต็มดวงและวิญญาณของปีศาจเหล่านั้นก็ยังวนเวียนอยู่ที่นั่นมีผู้คนมากมายที่หายตัวไปล่าสุดก็เป็นเคสครอบครัวหนึ่งที่หายตัวไปทั้งหมดห้าคนรวมๆแล้วก็มีเคสผู้สูญหายมากกว่าสองร้อยคนที่ยังหาคำตอบไม่ได้เลียมบอกว่าอาจจะต้องแวะปั๊มน้ำมันก่อนฮอลลี่กดดูแผนที่แล้วบอกว่าปั๊มน้ำมันนั้นห่างออกไปแปดไมล์แต่อีกไม่กี่ไมล์ก็จะถึงเบลเลกแล้วเลียมบอกว่าจะแวะปั๊ม local ข้างหน้านี่แหละพอทุกคนเห็นสภาพปั๊มก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่แต่ก็จำเป็นต้องแวะแมทกับเกฟลงมาทักทายคนที่นี่แต่ชายคนนั้นกลับด่าพวกเขาว่าไอเด็กโง่พวกนี้แล้วก็เดินออกไปทั้งสองคนฟังก็ขำๆไม่ได้ใส่ใจอะไรและได้เจอกับบริทานีเลยทักทายเพราะนึกว่าเธอเป็นนักปีนเขาเธอบอกว่ามาตามหาน้องชายที่หายตัวไปพร้อมกับยื่นใบประกาศให้พวกเขาแล้วก็เดินออกไปสองหนุ่มหัวเราะแซวกันว่ามีเบอร์โทรศัพท์ของเธออยู่ในประกาศนี้ด้วยเลียมลงมาที่หัวจ่ายน้ำมันเขามองไปเห็นบริทานีก็เหมือนจะสนใจเธอขึ้นมาฮอลลี่รำคาญที่เขามายืนเกะกะเลยผลักเขาออกไปจนมาชนกับเธอทั้งสองคนทักทายกันเขาถามว่าเธอจะไปที่เบลเลกหรือเปล่าเธอยื่นประกาศตามหาน้องชายให้เขาเขาเลยชวนเธอไปด้วยกันแต่เธอปฏิเสธเพราะต้องการแจกใบประกาศในระหว่างทางไปด้วยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายมาที่นี่บริทานียื่นประกาศคนหายให้ตำรวจแต่เขาไม่ได้รับและก็ไม่ได้สนใจเธอเท่าไหร่นายตำรวจคนหนึ่งที่ชื่อคาร์ลสันถามพวกเขาว่ามารอกันนานแล้วหรอพวกแมทก็บอกว่าไม่นานครับแต่กดกริ่งเรียกแล้วไม่มีใครอยู่เลยเขาตะโกนเรียกชื่อโจดี้บอกว่ามีลูกค้ามาที่ร้านเธอออกมาขอโทษทุกคนเพราะเมื่อสักครู่เธอเข้าห้องน้ำแมทถามทางที่จะไปเบลเลกนายอำเภอบอกว่าจุดตั้งแคมป์ตรงนั้นปิดไปนานแล้วและเตือนพวกเขาว่าอย่าคิดทำอะไรบ้าๆจะดีกว่าไม่งั้นพวกนายอาจจะโดนจับเข้าตารางหรือไม่ก็เป็นอะไรที่มากกว่านั้นทั้งสองคนก็ขำแล้วบอกว่าห้ามให้อาหารจระเข้แบบนั้นหรอครับเขาเตือนว่าอย่าไปที่นั่นที่เที่ยวใกล้ๆมีตั้งเยอะตั้งแยะโจดี้บอกว่าพวกมันไม่ฟังคุณหรอกปล่อยให้พวกมันทำไปเหอะเกฟบอกว่าพวกเขาจะไปก็เพราะเรื่องเล่าพวกนั้นนายอำเภอบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่มาสุดท้ายก็ชอบไปเล่นตำนานตีระฆังนั่นแล้วก็หายตัวกันไปหมดทั้งสองคนก็เงียบลงและสงสัยว่าระฆังไหนนายอำเภอก็ขำที่พวกเขาเริ่มหน้าซีดพอได้ยินแบบนี้ก็ดูผ่อนคลายขึ้นโจดี้ตะโกนออกมาว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกเธอบอกนายอำเภอว่าชายคนนั้นมีอยู่จริงเขาก็สวนเธอไปว่าให้อยู่กับความจริงหน่อยเรื่องเล่าพวกนั้นก็พูดกันมานานเป็นร้อยปีแล้วชายลึกลับที่คอยมาจัดการพวกลองดีที่จุดตั้งแคมป์เขามองว่ามันเป็นเรื่องหลอกเด็กมากกว่าเธอยังยื่นหน้ามาบอกกับเกฟว่าชายในเรื่องเล่าคนนั้นชื่อแฮงค์เขาจะจัดการพวกแกจนหมดเหมือนคนที่หายตัวไปคนอื่นๆเขาไม่เข้าใจว่าถ้าชายที่ชื่อแฮงค์มีตัวตนอยู่จริงๆแล้วทำไมตำรวจไม่ไปจับซะเธอก็บอกว่าตำรวจจับผีได้หรือเปล่าล่ะทั้งสองคนฟังเสร็จก็รีบเดินออกไป กลับมาเล่าให้ทุกคนฟังบนรถแล้วก็เดินทางกันต่อขับรถผ่านบริทานีมุ่งหน้าสู่เบลเลคไม่นานนักก็มาถึงจุดหมายเลียมลงมามองซ้ายมองขวาแล้วก็ขอชิลอยู่บนรถดีกว่าฮอลลี่เจอข้อมูลเกี่ยวกับระฆังว่ามันเป็นระฆังต้องสาปใครก็ตามที่ตีมันจะโดนคำสาปนั้นซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆนี้และทุกคนก็เริ่มถ่ายทำกันเลยเมแกนพูดว่าในปี หนึ่งแปดเจ็ดหก มีชายคนหนึ่งที่ชื่อแฮงค์เขาได้สังเวยชีวิตของหญิงบริสุทธิ์สามคนในป่าแห่งนี้เพื่อเปิดประตูนรกหลังจากที่ชาวบ้านพบร่างของพวกเธอชายที่ชื่อแฮงค์ก็หายตัวไปเลยทุกคนเชื่อว่าที่นี่ถูกสาปเลยไม่มีใครกล้านำระฆังนี้ออกไปเกฟก็ขำเพราะถ้าประตูนรกถูกเปิดออกจริงๆคนที่นี่คงไม่มาสร้างจุดตั้งแคมป์กันหรอกบริทานีโทรบอกแม่ว่ามีชาวบ้านเห็นน้องชายของเธอกับแฟนสาวมาแคมปิ้งที่นี่เธอเจอกับเลียมอีกครั้งเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาเมาหรือเปล่าแต่เขารู้สึกไม่ค่อยดีกับที่นี่เท่าไหร่แล้วถามเรื่องน้องชายของเธอว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งเธอก็ยังไม่เจอเขาถามว่าคืนนี้เธอพักที่ไหนเธอบอกว่ากางเต็นท์นอนคนเดียวและไม่ได้สนใจที่จะไปจอยกับกลุ่มของเขาซึ่งเขาก็โอเคและบอกว่าถ้าต้องการอะไรก็บอกเขาได้ตลอดเพราะพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากเธอแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันเธอเดินมาเจอบ้านกลางป่าหลังหนึ่งค่อยๆเดินขึ้นมาบนบ้านแต่จู่ๆก็เปลี่ยนใจเดินออกมาซึ่งก็มีบุคคลปริศนาเปิดม่านแอบมองเธอจากในบ้านหลังนั้นระหว่างที่เธอกำลังตั้งเต็นท์เธอได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาว่าอย่าตีระฆังนั่นแมทนั่งคุยกับเลียมทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันนิดหน่อยบริทานีนั่งอยู่ในเต็นท์เธอได้ยินเสียงคนคุยกันสนุกสนานอยู่ไม่ไกลเลยออกมาข้างนอกมองไปก็เห็นกลุ่มของเลียมนั่งก่อกองไฟกันอยู่เหมือนว่าเธอลังเลอยากจะเข้าไปจอยอยู่เหมือนกันแต่ก็เลือกที่จะกลับเข้าไปในเต็นท์ระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่ฮอลลี่บอกว่าอีกห้านาทีจะเที่ยงคืนแล้วมีใครอยากจะตีระฆังไหมเกฟบอกว่าเขาขอดูดีกว่าทุกคนก็แซวกันใหญ่เลียมขอตัวไปนอนเล่นในรถพอทุกคนได้ยินก็เสียใจอยากให้เขามาจอยด้วยกันฮอลลี่ชวนทุกคนให้ไปกันได้แล้วบริทานีดับไฟและหยิบหูฟังมาใส่เปิดเพลงนอนทุกคนเดินมาถึงระฆังฮอลลี่บอกว่าอีกสามสิบวินาทีก็ได้เวลาแล้วให้เริ่มถ่ายได้เลยแมทเริ่มบันทึกวิดีโอเมแกนเริ่มพูดว่าผู้กำกับของเราเป็นผู้กล้าที่จะลั่นระฆังในค่ำคืนนี้เดี๋ยวก็รู้กันแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลียมได้ยินเสียงทุกคนเฮฮากันดังมากเขารำคาญเลยเอา headphone มาสวมฟังเพลงชิลๆฮอลลี่ตีระฆังหนึ่งครั้งเสียงนั้นดังกึกก้องไปทั่วความเงียบในป่าแมทก็สงสัยเพราะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยมีบางสิ่งกำลังพุ่งตรงเข้ามา ฮอลลี่รู้สึกว่ายังไม่พอเธอขอตีอีกครั้งให้ดังกว่าเดิมสิ่งนั้นพุ่งเข้ามาใกล้ขึ้นเธอตีเสร็จก็ยังไม่สะใจเพื่อนๆทุกคนบอกให้เธอตีสุดแรงเลยทีนี้เธอเลยตีอีกทีเข้าไปเต็มๆไฟในบ้านกลางป่าสว่างขึ้นชายร่างใหญ่ที่ชื่อแฮงค์เดินออกมาฮอลลี่ขอเวลารอดูอีกหน่อยแต่ทุกคนบอกให้กลับกันได้แล้วเพราะมันไม่เห็นจะมีอะไรแล้วก็เดินออกจากตรงนั้นมีเงาของบางสิ่งเดินผ่านเต็นท์ของบริทานีไปเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเปิดเต็นท์ออกมาส่องไฟดูก็ไม่พบอะไรผิดปกติเมแกนไม่เชื่อว่าชายที่ชื่อแฮงค์จะมีอยู่จริงฮอลลี่เห็นแมทดูแปลกๆไปเขาบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารญี่ปุ่นที่ทานไปหรือเปล่าเธอเลยแซวว่าถ้ากลัวก็บอกกันมาก็ได้เขาบอกว่าไม่ได้กลัวมีเงาของบางสิ่งเคลื่อนผ่านไปทั้งสองคนสังเกตเห็นแมทสงสัยว่ามันคืออะไรเธอบอกว่าถ้าเป็นแฮงค์ก็ดีนะสิเพราะเธอนั้นอยากเจอเขาแต่พอส่องไฟดูก็ไม่พบอะไรฮอลลี่เริ่มรู้สึกแปลกๆกับร่างกายเหมือนกันเขาฟังแล้วก็แปลกใจเพราะเธอไม่ได้ทานซูชิเหมือนเขาเธอบอกให้เขาไปที่เต็นท์ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเธอจะตามไปฮอลลี่เดินมาเข้าห้องน้ำสาธารณะที่แคมป์แต่หลังจากที่เธอล้างหน้าเสร็จเธอหันหลังมาแต่เงาในกระจกของเธอนั้นกลับไม่หันตามเลียมได้ยินเสียงเคาะประตูเป็นแมทนั่นเองที่เคาะเรียกฮอลลี่เขาเดินมาดูและถามว่าเกิดอะไรขึ้นแมทก็บอกว่าฮอลลี่ขังตัวเองในห้องน้ำสักพักใหญ่แล้วเขารู้สึกผิดปกติเลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปข้างในห้องน้ำก็เงียบมากลองเปิดดูทีละห้องก็พบกับฮอลลี่ที่ยืนนิ่งอยู่เธอค่อยๆหันหลังมาก็พบว่ามีเลือดไหลออกมาจากหูของเธอเธอบอกว่ามาเที่ยวที่นี่ก็สนุกดีนะทั้งสองคนช่วยกันประคองเธอออกมาเขาอยากพาเธอไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยแต่เลียมคิดว่าควรบอกอีกสองคนที่เหลือก่อนแล้วค่อยไปด้วยกันระหว่างที่ยังตกลงกันไม่ได้แฮงก์ก็ปรากฏตัวขึ้นเขาบอกว่าพวกแกไม่ควรไปยุ่งกับระฆังนั่นเขาจับเธอทุ่มลงไปที่พื้นแล้วจู่ๆฮอลลี่ก็เหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแมทเห็นก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขายกขวานขึ้นมาฟันแต่เธอหลบได้ทันแล้วก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่าเลียมบอกกับแมทว่าให้รีบหนีตอนนี้ทั้งสองคนเข้ามาในห้องน้ำแต่ก็มีคนพยายามจะพังเข้ามาแมททำอะไรไม่ถูกและถามว่านายเห็นตาของเธอที่เปลี่ยนไปตะกี้ไหมเลียมบอกว่าอย่าเพิ่งคิดเรื่องนั้นตอนนี้มาช่วยกันบล็อกประตูก่อนแมทเริ่มมีเลือดไหลออกจากหูเขาบอกให้เลียมรีบหนีไปเสียงดึงประตูเงียบลงเลียมคิดว่ามันน่าจะไปแล้วพอเขาหันมาดูก็พบกับแมทที่ยืนนิ่งอยู่เขาตะโกนเรียกพี่ชายพอแมทหันกลับมาก็พบว่าใบหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปเหมือนถูกผีเข้าแล้วก็พุ่งเข้ามาใส่เลียมแต่เขาหลบได้เขาจะเปิดประตูแต่แมทดันเขาไปชนกับกำแพงแฮงค์เปิดเข้ามาเขาชาร์จไปที่แมททันทีหยิบขวานจะฟันแต่เลียมมาล็อกเขาไว้เขาเลยตบหน้าจนกระเด็นออกไปเลียมหยิบฝาชักโครกมาทุบแต่เขาไม่รู้สึกอะไร แล้วก็ผลักเขาไปชนที่อ่างจนล้มลงแมทกระโดดเข้าใส่แฮงค์แต่เขาก็ทุ่มร่างของแมทลงกับพื้นหยิบขวานขึ้นมาแมทลุกขึ้นยืนแต่แฮงค์ก็ใช้ขวานจัดการกับเขาจนหมดลมหายใจไปเลียมตกใจมากวิ่งหนีออกมาเกฟรู้สึกตัวตื่นขึ้นเขาถามเมแกนว่าได้ยินเสียงอะไรไหมเขารู้สึกปวดหูและมีเลือดออกก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยไม่ทันสังเกตว่าเมแกนก็เป็นเหมือนกับเขาบริทานีเดินออกมาข้างนอกก็พบกับเลียมวิ่งหนีมาทางนี้แล้วบอกให้เธอเงียบๆเขาบอกให้เธอรีบหนีไปตอนนี้เลยเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ามันมีปีศาจแต่ก็ไม่รู้จะบอกให้เธอเข้าใจยังไงและขอให้เธอเชื่อเขาไปก่อนตอนนี้เขาพาเธอมาที่รถเข้ามาข้างในเกฟออกมาจากเต็นท์เรียกหาเพื่อนแฮงค์ปรากฏตัวที่ด้านหลังถามว่าแกตีระฆังนั่นใช่ไหมแล้วก็ชาร์จเข้าไปที่เขาทันทีชกเข้าไปครั้งแรกและชกซ้ำอีกสองครั้งเกฟโดนวิญญาณร้ายเข้าสิงมันหัวเราะใส่เขาเขาง้างขวานจะฟันแต่เมแกนก็พุ่งเข้ามาใส่เขาเธอกลายเป็นปีศาจไปอีกคนแฮงค์ชกเข้าไปที่หน้าเต็มๆแต่มันก็ดัดกระดูกคอจนกลับเข้าที่เหมือนเดิมเขาเอามือมาจับที่หัวแล้วก็ทุ่มไปใส่ขวานที่อยู่ข้างๆจนมันได้แน่นิ่งไปเขามองไปรอบๆก็ไม่เห็นตัวของเกฟแล้วสลับมาที่เลียมมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นโทรศัพท์ของเขาไม่มีสัญญาณแมทเปิดประตูรถเขาเห็นก็รีบบอกให้เธอออกไปทางหน้าต่างทั้งสองคนกระโดดหนีออกมาได้แมทเดินมาเหยียบโดนโทรศัพท์ของเลียมทั้งคู่หนีมาที่อาคารร้างเขาบอกว่าไม่รู้จะอธิบายเธอยังไงเท่าที่จำได้ก็คือพวกนั้นตีระฆังและหลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้กันหมดเลยเหมือนโดนผีเข้ามีเสียงปิดประตูดังขึ้นเป็นปีศาจที่เดินเข้ามาที่นี่มันเดินมาเจอทั้งสองคนแต่จู่ๆแฮงค์ก็เข้ามากระชากมันออกไปเขาจะฟันลงไปแต่โดนมันเตะสวนกลับมาพอมองมาอีกทีมันก็หายตัวไปแล้วเลียมหยิบอาวุธและบอกว่าแกทำพี่ชายฉันเขาผลักเลียมเข้าไปข้างในทุกคนตกใจว่าเขาคือแฮงค์ที่เป็นเรื่องเล่าในตำนานจริงๆหรือเนี่ยเขาไม่ตอบแต่จับหัวของเลียมมาดูว่ามีเลือดออกที่หูไหมดูเสร็จก็บอกว่าพวกเธอยังไม่กลายเป็นพวกมันเธอไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ามันคือปีศาจเพื่อนๆพวกเธอหมดลมหายใจไปตั้งแต่พวกมันเข้ามาในร่างแล้วเลียมสงสัยว่าทำไมเขากับเธอถึงไม่เป็นอะไรเขาถามว่าได้ยินเสียงระฆังไหมล่ะเลียมบอกว่าไม่ได้ยินเพราะเขาสวมเฮดโฟนฟังเพลงอยู่เธอก็บอกว่าเหมือนกันกับเขาเขาบอกว่านั่นแหละที่ทำให้รอดแล้วสั่งให้ทั้งคู่ไปซ่อนตัวในตู้ซะพอเขาจัดการพวกมันเสร็จแล้วจะมารับเธอกลัวว่าถ้าเกิดเขาโดนพวกมันจัดการล่ะจะทำยังไง เขาบอกว่าไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกพูดเสร็จก็เดินออกไปบริทานีหยิบโทรศัพท์ออกมาดูก็พบว่าไม่มีสัญญาณเธอแสดงความเสียใจเรื่องพี่ชายของเขาเขาเพิ่งนึกออกว่ามีเครื่องขยายสัญญาณอยู่ในรถ อาร์ วี อาจจะต้องลองเสี่ยงไปเอาดูเผื่อจะใช้โทรศัพท์ได้ทั้งสองคนค่อยๆเดินออกมาเดินลึกเข้ามาในป่าแฮงค์เดินหาตัวปีศาจที่เหลือเขาเห็นภาพในอดีตที่ชายคนหนึ่งได้ทำกับลูกสาวของเขาก็รู้สึกแค้นขึ้นมาทั้งสองคนวิ่งมาแอบที่โขดหินทั้งคู่เข้ามาในรถเขาหยิบกุญแจมาสตาร์ทรถแต่ก็สตาร์ทไม่ติดลองบิดกุญแจเปิดไฟหน้าดูก็พบกับปีศาจยืนอยู่ข้างหน้าบริทานีบอกให้รีบหนีเขายังพยายามสตาร์ทอีกทีแต่ก็ยังไม่ติดมันเดินมาที่ประตูแต่เธอกดล็อกไว้ได้ทันโทรศัพท์ใช้งานได้อีกครั้งนายอำเภอรับสายเธอบอกว่าโดนปีศาจไล่ล่าอยู่ที่เปลเลกและขอให้เขามาช่วยพวกเธอทีนายอำเภอฟังเสร็จก็บอกว่าได้ยินสายโทรมาแจ้งแบบนี้เป็นพันๆครั้งแล้วตีระฆังแล้วก็มีแฮงค์ถือขวานออกมาไล่ล่าและบอกให้พวกเธอเลิกเล่นอะไรแบบนี้ซะพูดเสร็จก็วางสายไปพร้อมกับเสียงหน้าประตูที่เงียบลงบริทานีสงสัยว่ามันหายไปไหนแล้วจู่ๆเกฟที่ซ่อนตัวอยู่ในรถก็ออกมาทั้งสองคนผลักมันเข้าไปในห้องน้ำแล้วปิดประตูขังมันไว้แต่พอหันมาข้างๆก็เห็นฮอลลี่พยายามเข้ามาทางหน้าต่างเธอถีบมันเข้าไปเต็มๆเลียมชกซ้ำเข้าไปอีกทีมันถีบสวนกลับมาจนเขาสลบลงไปเธอพยายามล่อมันออกไปข้างนอกให้พ้นตัวเขาแฮงค์หาไม่เจอเลยตัดสินใจกลับไปที่รถ อาร์ วี อีกครั้งเลียมรู้สึกตัวขึ้นเขาหนีออกมาก่อนที่เกฟจะพังประตูห้องน้ำออกมาพอดีเดินมาแอบที่หน้ารถพอเห็นเกฟไปทางอื่นแล้วก็วิ่งหนีต่อเขารีบวิ่งมาหลบในอาคารบริทานีไม่รู้ว่าเป็นเขาเลยชกสวนมาหนึ่งหมัดแฮงค์เปิดประตูเข้ามาแล้วถามว่าไม่ได้หลบกันอยู่ในตู้หรือไงทั้งสามคนเดินออกมาข้างนอกมาถึงที่บ้านของแฮงค์เข้ามาข้างในเธอถามว่าเราจะสู้กับพวกนั้นได้ยังไงเขาบอกว่าต้องจัดการกับร่าง host เท่านั้นถึงจะปลดปล่อยปีศาจที่อยู่ในตัวได้จริงๆแล้วการจัดการพวกมันคือปลายเหตุต้นเหตุคือต้องจัดการคำสาปนั่นระฆังเคยเป็นของโบสถ์แห่งหนึ่งที่ถูกไฟไหม้สมัยก่อนที่นี่เคยมีเมืองเล็กๆที่เงียบสงบจนถึงวันที่โบสถ์เกิดไฟไหม้ขึ้นมาในปี หนึ่งแปดเจ็ดหก หลังจากนั้นชาวบ้านเชื่อว่ามีชายที่ชื่อแจ็คสันได้ขโมยระฆังของโบสถ์ไปมันไม่ได้เอาไปขายแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของมันเลวร้ายกว่านั้นมากแฮงค์เคยมีลูกสาวที่ชื่อเอลซี่เธอโดนแจ็คสันใช้อุบายหลอกล่อลักพาตัวเธอจนกลายเป็นข่าวที่มีเด็กสาวสามคนหายตัวไปทุกคนสงสัยในตัวแจ็คสันทำให้แฮงค์พยายามที่จะตามหาเขาพบว่ามันได้ทำพิธีสังเวยเหยื่อบริสุทธิ์สามรายเพื่อเปิดประตูนรกร่วมกับระฆังนั่นซึ่งเหยื่อหนึ่งในนั้นก็คือลูกสาวของเขาแฮงค์ใช้ขวานสับลงไปโดนแจ็คสันในระหว่างทำพิธีทำให้พลังอันดำมืดได้ไหลเวียนมาสู่ร่างของเขาด้วยส่วนหนึ่งเขาเลยกลายเป็นคนที่มีอายุยืนยาวตั้งแต่ตอนนั้นมันเป็นคำสาปมีร่างของปีศาจออกมาจากขุมนรกดึงตัวของแจ็คสันไป เหยื่อสามรายกลายเป็นปีศาจด้วยเสียงของระฆังรวมถึงลูกสาวของเขาด้วยเขาเลยสาบานว่าจะจัดการปีศาจพวกนี้ให้หมดไปให้ได้เลียมถามว่าเขาก็ไม่เคยไปจากที่นี่เลยใช่ไหมเขาบอกว่าใช่โชคชะตาของเขาถูกผูกไว้กับระฆังนี้หลังจากที่ประตูนรกเปิดออกครู่หนึ่งก็มีปีศาจมากมายที่ออกไปสู่โลกภายนอกไม่ใช่แค่ที่นี่เธอหันมาเห็น ไอ ดี การ์ดที่กำแพงก็ถามว่านั่นคืออะไรเขาบอกว่าต้องการที่จะให้เกียรติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพวกเขาเหล่านั้นต่างโดนปีศาจครอบงำเธอมองไปก็เห็นน้องชายของเธอที่ชื่อแกรี่ก็โมโหมากที่เขาได้จัดการน้องชายเธอไปแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่น้องชายของเธออีกต่อไปทำให้เธอเสียใจมากเขากล่าวขอโทษกับเธอและถามว่าเธอยังบริสุทธิ์อยู่ไหมเหลี่ยมก็ตกใจว่าถามคำถามอะไรแบบนั้นเขาบอกว่าแจ็คสันได้ใช้เลือดของผู้บริสุทธิ์ในการทำพิธีสามคนถ้าเรามีเลือดของคนที่ยังบริสุทธิ์สองคนก็น่าจะลบล้างคำสาปได้เธอสงสัยว่าเลียมยังบริสุทธิ์อยู่หรอเนี่ยเขาก็เขินๆพูดผิดพูดถูกแต่สุดท้ายก็ยอมรับซึ่งบริทานีก็บอกว่าเธอยังบริสุทธิ์อยู่เหมือนกันทุกคนเดินมาหยิบอาวุธเตรียมพร้อมด้วยคำสาปแล้วแฮงค์ไม่สามารถแตะโดนระฆังได้เขาเลยจะป้องกันพวกปีศาจไว้ให้และให้ทั้งสองคนนำระฆังลงมาทำลายมันซะทุกคนกลับเข้ามาในป่าอีกครั้งปีศาจปรากฏตัวขึ้นเขาสั่งให้ไปที่ระฆังเดี๋ยวเขาจะกันตรงนี้ให้เหลี่ยมใช้เลื่อยไฟฟ้าพังรั้วไม้ปีศาจพุ่งเข้ามาแต่เขาทุ่มมันจนล้มลงไปบริทานีจับระฆังไว้เขาบอกให้เหลี่ยมใช้เลื่อยทำลายมันเลยแต่เตือนว่าอย่าให้ระฆังส่งเสียงดังเด็ดขาดเขาฟังแล้วก็รู้สึกว่าพูดง่ายแต่ทำยากมากและเลื่อยไฟฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะทำลายระฆังได้ไหมปีศาจปรากฏตัวขึ้นบริทานีไปถ่วงเวลาให้เธอฟันเข้าไปแต่ไม่โดนมันตบเธอจนกระเด็นเธอลุกขึ้นจะฟันไปที่มันแต่มันบล็อกไว้มันชกเธอกลับแต่เธอก็แทงสวนมันกลับไปจนมันล้มลงแฮงค์เดินมาเจอทั้งสองคนปีศาจอีกตัวอยู่ข้างหลังเหลี่ยมมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นนายอำเภอที่ตัดสินใจมาที่นี่แต่เขากลับยิงพลาดปีศาจพุ่งมาชาร์จไปที่เขาแล้วกัดเข้าไปที่คอเหลี่ยมเข้ามาล็อกมันไว้เขาใช้ปืนยิงเข้าไปเต็มๆจนจัดการมันได้สำเร็จนายอำเภอเดินเข้ามาแล้วถามแฮงค์ว่านายเป็นใครเหลี่ยมบอกว่าคนนี้คือแฮงค์ไงเขาฟังเสร็จก็ตกใจว่ามีอยู่จริงๆหรือเนี่ยบริทานีเรียกให้เขามาช่วยกันเอาระฆังลงมาแต่พอทั้งสามคนนำมือมาจับก็เกิดปฏิกิริยาบางอย่างขึ้นแฮงค์บอกว่าน่าจะเป็นเพราะเลือดของนายอำเภอที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเลยทำให้ประตูนรกเปิดขึ้นอีกครั้งแจ็คสันกลับขึ้นมาจากนรกก็ทักทายแฮงค์และบอกว่าลูกสาวของแกฝากทักทายมาแฮงค์เขวี้ยงขวานไปโดนเต็มๆแต่มันก็ดึงขวานทิ้งออกไปอย่างง่ายดายเหลี่ยมเข้ามาแย่งขวานแต่ก็โดนมันตบจนกระเด็นออกไป เขาโยนขวานให้แฮงค์เขาใช้มันฟาดเข้าไปแต่มันหลบได้และถีบสวนกลับมาฟันไปอีกครั้งก็โดนบล็อกและสวนมาอีกแล้วก็โดนเหวี่ยงจนล้มลงกับพื้นมันใช้ขวานสับลงมาแต่เขาหลบได้พอลุกมาอีกทีมันก็หายตัวไปแล้วมีหมอกหนาแน่นปรากฏขึ้นเขาเห็นวิญญาณของลูกสาวเธอบอกว่าเขาเอาชนะมันได้และขอให้เขาจบเรื่องทุกอย่างนี้แล้วร่างของเธอก็จางหายไปมันโผล่มาที่ด้านหลังชกเข้าไปที่เขาก็ชกสวนกลับไปแล้วซ้ำเข้าไปอีกครั้งมันกระเด็นไปชนกับระฆังจนหล่นลงมาแตกเสียหายทำให้พลังของมันลดลงเขาเลยใช้จังหวะนี้ฟันเข้าไปที่มันจนจัดการได้สำเร็จอักขระที่แขนของเขาได้หายไปทำให้เขาไม่ได้มีชีวิตยืนยาวเหมือนเดิมอีกแล้วในเช้าวันถัดไปทุกคนมาฝังร่างของเพื่อนๆแฮงค์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันลบล้างคำสาปได้นายอำเภอบอกว่าเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเขารู้สึกผิดที่ก่อนหน้านี้ละเลยไม่ยอมเชื่อให้เร็วกว่านี้จนทำให้มีผู้สูญเสียมากมายเขาเลยขอทำบางอย่างเพื่อลบล้างสิ่งที่เขาทำพลาดมาหลังจากนี้บริทานีชวนทุกคนมาร่วมทีมกันเลียมได้ยินแฮงค์บอกว่ามันกระจายไปทั่วทุกที่เขาจะล่าพวกมันให้หมดทุกคนเอาด้วยยกเว้นแฮงค์เขาบอกว่าหน้าที่ของเขาได้จบลงที่นี่แล้วซึ่งทุกคนก็เข้าใจแล้วก็แยกย้ายกันกับแฮงค์เดินทางไปตามล่าปีศาจในที่อื่นๆต่อแล้วหนังก็จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นภาพยนตร์ที่ดูง่ายไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่ซับซ้อนครับเรื่องราวเริ่มต้นจากตัวละครที่ชื่อแฮงค์ลูกสาวของเขาได้ถูกชายที่ชื่อแจ็คสันลักพาตัวไปเพื่อใช้ในการทำพิธีเปิดประตูนรกพร้อมกับระฆังจากโบสถ์ที่ถูกไฟไหม้แฮงค์ได้ทำร้ายแจ็คสันในระหว่างพิธีทำให้พลังในพิธีส่วนหนึ่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาจนกลายเป็นพลังที่ทำให้เขามีชีวิตยืนยาวกว่าคนทั่วไปด้วยคำสาปนั้นทำให้ใครก็ตามที่มาตีระฆังที่เบลเลกจะโดนปีศาจในบริเวณนั้นเข้าสิงและจบชีวิตลงทันทีแฮงค์ไม่สามารถลบล้างคำสาปได้ด้วยตัวเองเขาไล่ล่าพวกปีศาจมาตลอดหลายร้อยปีจนทำให้กลายเป็นเรื่องเล่าในตำนานของชายถือขวานที่ชื่อแฮงค์ที่ออกมาไล่ล่าคนที่ตีระฆังจริงๆแล้วก็ออกจะไม่ make sense อยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับอย่างเช่นบ้านของแฮงค์ก็ใหญ่โตและไม่ได้หนีหายไปที่ไหนแถมยังมีน้ำมีไฟฟ้าใช้ในบ้านอีกด้วยซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องยากที่ตำรวจจะนำทีมบุกเข้ามาที่นี่แต่ด้วยความที่ภาพยนตร์นั้นออกแบบมาให้ดูง่ายไม่ซับซ้อนอะไรเลยอาจจะไม่ได้ใส่ใจในตรงจุดนี้ครับแมทกับเพื่อนๆสี่คนเกิดไปตีระฆังนั้นทำให้ทุกคนกลายเป็นปีศาจกันหมดยกเว้นเลียมกับบริตานีที่ใส่หูฟังไม่ได้ยินเสียงระฆังเลยรอดทั้งสองคนเจอกับแฮงค์และต่อสู้กับพวกปีศาจนายอำเภอสงสัยจนตามมาถึงที่เกิดเหตุโดยความที่เขาไม่รู้เรื่องต่างๆเลยช่วยนำระฆังลงมา เลือดที่ไม่บริสุทธิ์ของเขาเลยทำให้ประตูนรกเปิดออกอีกครั้ง แจ็คสันกลับออกมาได้และต่อสู้กับแฮงค์มันพลาดท่าจนไปชนกับระฆังหล่นลงมาแตกคำสาปเลยโดนทำลาย และแฮงค์ก็กลับไปเป็นคนปกติ เลียม บริทานี และนายอำเภอ ตัดสินใจออกเดินทางไล่ล่าพวกปีศาจให้หมดไปจากโลก น่าแปลกเหมือนกันที่แฮงค์ไม่ขอร่วมทางไปด้วย แต่ก็คล้ายเป็นการปูทางเผื่อว่าจะมีภาคต่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เพื่อนๆมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้าง มาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเรา และผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจากใจจริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ